สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี เพิ่งจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศเวียดนามไปแบบสดๆร้อนๆนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ในแนวทาง Underbone อย่างเจ้า Honda Winner X หนึ่งห้าศูนย์ เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่มเติมสีสันใหม่ที่ช่วยส่งให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิม ตัวรถนั้นนะครับจะใช้การอัปเดตล่าสุดของ Winner X หนึ่งห้าศูนย์ เวอร์ชันก่อนหน้านี้ โดยมีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ให้สปอร์ตยิ่งขึ้นด้วย fairing ข้างที่มีลักษณะคล้ายกับ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่ครอบไฟหน้าและที่ครอบแฮนด์และก็สีสันใหม่ที่ยกธีมของผลิตภัณฑ์สปอร์ตของทางค่าย ด้วยสีแบบ tricolor ที่ผสมผสานระหว่างสีแดงน้ำเงินและขาวนั่นเองครับ นอกเหนือจากสีสันใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ลวดลายบนตัวรถยังเป็นลวดลายที่ออกแบบมาใหม่ ให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากขึ้น อีกทั้งยังมีขอบล้ออัลลอยสีทองขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ที่ช่วยให้ตัวรถนั้นดูโดดเด่นและก็น่าสนใจด้วยนั่นเอง สเปคเครื่องยนต์ครับจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปด ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะแบบ Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำครับ ให้แรงม้าสูงสุด สิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ และก็แรงบิดสูงสุด สิบสามจุดห้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ หก สปีดครับ ระบบคลัตช์มือเป็นแบบ Wedge Multiplate และส่งกำลังสุดท้ายด้วยระบบโซ่ที่อัปเดตใหม่มานะครับ เป็นชุดโซ่แบบมี O-ring ที่ทนทานกว่าเดิม โครงสร้างรถนั้นจะเป็นแบบ backbone ครับ เชื่อมต่อกับระบบสะเทินหน้าแบบ telescopic ด้านหลังจะเป็นแบบ Pro-Link ทำงานร่วมกับ swing arm จานดิสเบรกจะเป็นดิสเดี่ยวทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ทั้งสองล้อนะครับ ราคาของรถรุ่นนี้ในเวียดนามนั้นนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทด้วยกันเมื่อแปลงเป็นเงินไทย สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี